Happy Birthday ขิมขิม ถ่ายวิดีโอเองเนี่ย จุดเทียนเองถ่ายวิดีโอเอง มันก็จะยุ่งยุ่งนิดนึงนะ มันเย็นอะตั้งได้ไหมเนี่ย เจาะเลยแล้วกัน ไม่ได้อะเดี๋ยวพับวิดีโอแป๊บสรุปไม่ได้ เจาะค่ะ เจาะอย่างเดียว ไม่ต้องเจาะถือ ถือเลย ถือแล้วจุดเลย ทาดา ทาดาดาดา ทาดาดาดา จุดเลยฮ่าฮ่า อ้าวเทียนดับไม่ดับแม่ Happy birthday to you เฮ้ย ดับก็มันวันนั้นมันไม่มีคนอยู่อ่ะพี่ Happy birthday คุยโทรศัพท์อยู่ด้วย ไม่ใช่เมื่อกี้ ได้ได้ว่ามันมาไม่ทันขิมไปเซ็นแล้วขิมก็หลับเลย
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมากเลย
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจาะไม่ได้พยายามเจาะอยู่มันดับให้เองด้วย
ขอบคุณมาก
อีก5 นาทีเที่ยงคืน พอได้ประกาศมาวันนี้ติดต่อทางสถาบันแล้วก็ปริ้นประกาศปริ้นใบสมัครออกมาแล้ว ก็รู้ว่าต้องอ่านหนังสือทั้งหมด 17 ฉบับ เป็นกฎหมายใหม่ๆที่ไม่คุ้นเคยซะเยอะเลย เก่าๆที่เคยอ่านก็มีประมาณไม่มาก มากกว่าเกินครึ่งอ่ะ ก็เลยเริ่มอ่านเลย วันนี้ก็เลยได้ไป2ฉบับแล้ว เหลืออีก15ฉบับ เที่ยงคืนพอดีนอนได้พักผ่อน พรุ่งนี้เราไปลุยงาน ของตัวเองต่อ ขอให้มันได้ ขอให้มันโดนนะจ๊ะ นอนฝันดี